มวยไชยา เป็นศาสตร์ที่เน้นการป้องกันตัว เป็นมวยปราดเปรียวว่องไวในการหลบหลีกและมีจุดเด่นก็คือ การยืมแรงให้สะท้อนกลับไปโจมตีคู่ต่อสู้เอง
ข่าวลือว่าพ่อล้มมวย พ่อไม่มีวันทำเรื่องอย่างนั้นเด็ดขาด มึงมีเรื่องปิดบังกูอยู่ใช่ไหมไอ้เต้
ถ้ามึงไม่รับเงินล้มมวย มึงจะหาเงินจากไหนได้วะ เป็นล้านๆเลยนะเว้ย
ลินอยากให้ทุกคนรู้จักทัน จากฝีมือการชกมวยไม่ใช่แค่รูปร่างหน้าตา
จะลุกมานั่งน้ำตาตกในทุกวันนี้ ไม่ใช่เพราะไอ้ชกมวยบ้าๆบอๆนี่หรอกเหรอ
หัวใจคนยังเต้นอยู่คือยังไม่แพ้ ล้มลงไปยืนขึ้น
แล้วถ้ามันไม่เป็นศพชี้ตัวแกได้บรรลัยกันหมด
พร้อมที่จะเจอ ลองมาลองมาดูสักที ให้มันรู้ไป
นับ แปด เร็วๆนี้ ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus